ครับ หลังจากที่เราเปิดฝาเพื่อทำความสะอาด หรือเช็คดูอาการต่างๆไปแล้ว วิธีประกอบเข้าคืนครับ จะให้ดูว่ารูน็อตรูยึด เสายึดน็อตนี่มันค่อนข้างที่จะ เปราะบางนะครับ อันนี้ผมก็จะเอากาวหยด ให้มัน แข็งๆไปหน่อยหนึ่ง กาวนี่เป็นกาวยางนะครับกาวยางที่เขาใช้ ซ่อมมือถือ ไม่ใช่กาวร้อนนะครับเป็นกาวยาง ก็หลักน็อตนี่มันจะมีรอยร้าวทุกรูเลยครับทุกตัวเลยทุกหลักเลย แล้วก็หยอดกาวหน่อย ฉีดน้ำมันโซเน็ก ปิดฝาหลังมันจะมี บ่ารับตรงนี้นะครับแล้วก็ดัน เฉียง 45 องศาแล้วก็กดลงไป หมุนน็อตนี่ไม่ต้องหมุน หนักมือมากนะครับ หมุนพอตึงๆ ถ้าเราไปหมุนแรงนี่บางที เสาพลาสติกนี่มันจะ แตกหรือมันจะหักได้ครับ หมุนมือเบาๆนะครับ ผมจะเอาไขควงที่ไม่มีปลอกครับหมุนจะได้มือเบาๆ แค่ตึงๆมือพอครับ ไม่ต้องไป แน่นเกินไป นี่ครับยึดแค่ตึงๆมือพอ ครับ เรียบร้อยครับ กับการประกอบ เทปโซนี่ ขอบคุณนะครับที่มารับชม สวัสดีครับ